ปาวิรัตจับกุมตัวได้ หนึ่งในนั้นก็คือองค์พระราชบุตรแสนฟ้าหลวง ที่ถูกพระยาปาวิรักษ์ขังไว้ในคุกมืด รับบทโดยพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์ครับ
เมื่อก่อนผมใส่ ใส่ สร้อย เดี๋ยวนี้ กลับลอยสายโซ ต้องตรุมตรอม ทอมโซ ไปด้วยมโน กำสวน ต้องนอนแค่ ต่างเตียง ฟังแต่เสียงโซ่ตรวน
ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์นะครับ
ครับ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผม
รับรางวัลด้านซ้ายด้วยค่ะ
โอ้ทำไมให้กันเยอะจังล่ะ
ไม่เอาเหรอ
เอาสิ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สาวที่มาจากบ้านนานะครับที่มอบรางวัลให้กับพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์ครับ
ที่นี่จะใช่คุกมืดหรือเปล่าพี่
ใช่ที่นี่แหละโอ๊ยพี่เดินมาเนี่ยพี่ถามมาตลอดทางเลยอะ
มองไม่เห็นพี่เลยพี่อยู่ไหนเนี่ย ฮะ มันมืดจัง
พี่อยู่นี่
มืดไปหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึงเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น ขอบคุณมากครับ
ท่านแสนฟ้าหลวง คงจะอยู่ที่ท้ายคุกนี่
รออยู่นี่นะเพราะว่าตรงนี้มันมืดมากเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูเองอยู่ตรงนี้ก่อนเลยไร
ได้พี่
ข้างในมันอันตรายมากต้อง
ระวังตัวด้วยนะ
อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ เหม็นอะไรไหมเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ ฉันมืดมองไม่เห็นอะไรเลยอะ อยู่ตรงไหนนะ หืมกลิ่นขี้อะไรวะเนี่ย ใครทำหนูตายหรือเปล่า อยู่ตรงไหนนะ จ๊ะเอ๋ เล่นอะไร
ฮะ
ไม่ได้แล้ว
ทำไม
เราต้องไปตามทหารมาก่อน
ทำไม
ในคุกมืดมีงู
งูอะไรอ่ะ
งูงูหัวเล็กๆน่าจะงูเขียวหางไหม้
มันไม่น่ากลัวหรอกตัวเล็ก
เดี๋ยวพี่ลองตะโกนเรียกก่อน ข้างในอ่ะขอถามอะไรหน่อยได้ไหมที่ฉันสองคนมาเนี่ยฉันสองคนมาทำไม
ว่าไง กูจะไปรู้มึงไหมล่ะ
ฉันถามถูกหรือเปล่า
เออถามแปลก
ไม่ใช่ ตอนนี้พญาบริรัตถูกจับตัวแล้ว
อ๋อ
ใครที่อยู่ด้านในออกมาได้เลย
ใครที่อยู่ด้านในตอนนี้ฉันสองคนเนี่ยมาปล่อยตัวพญาปวิระถูกจับตัวไปแล้ว
ๆเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ
ยิ่งพูดยิ่งงงนะมึงเนี่ย
ไอ้พญาปวิระ
เหนื่อย
สักวันมึงกับกูต้องรู้กัน เออ
ท่านปลอดภัยดีใช่ไหม
ปลอดภัยดีแล้วเธอสองคน เป็นคนช่วยชีวิตฉันให้ออกจากคุกมืดแห่งนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะฉันมีหน้าที่มาปล่อยตัวนักโทษ
ต้องขอบใจมากๆนะ
ใช่ ไม่เป็นไรหรอกจ้าแค่ฉันน่ะมาช่วยเธอเนี่ยฉันก็รู้สึกว่าฉันเนี่ยดีใจมากแล้วคุณล่ะมีชื่อว่าอะไรลือ
เคยนามว่าแสงฟ้าหลวง
ว้าวชื่อก็งามนามก็พอ ข้าพเจ้าเนี่ยยังโสด เป็นเมียข้าพเจ้าได้หรือเปล่า
เฮ้ย
ส้นตีนเถอะ
เป็นสามี
พูดแปลกๆเดี๋ยว
เป็น เป็นสามีข้าพเจ้าได้หรือเปล่า
ผู้หญิงสองคนนี้ ดูชุดดำแล้วเนี่ย
เป็นไง
หน้าตาไม่คล้ายคนแน่นอน
อ้าวเฮีย
ทำไมทำไมชุดดำทำไมถึงไม่ใส่แมส เพราะว่าคนนู้นสวยแน่ๆ
กูเป็นกระเทยโควิดไม่กลัวกู
โอ
สามรอบแล้วกูไม่เป็นเลย
้ ที่ไม่เป็นนะนะ
เออ
เป็นสามรอบแล้วมันนะ
หน้าตายเนาะ ขอบใจมากๆนะสำหรับเอ่อที่ช่วยเหลือให้ข้านั้นได้เป็นอิสระ
ไม่เป็นไรหรอก
เอ่อสิ่งตอบแทนไม่มีอะไรจะมอบให้
ใช่
นอกเสียจากเอ่อหัวใจคนนี้ที่จะมอบให้กับเจ้าเอ่อเจ้ามีแฟนหรือยังอ่ะ
หัวใจ
เลยไร
ทำไมอ่ะ
เขาถามแล้วว่ามีแฟนยังเราตอบไปเลยว่าไม่มีแก้แค้นเลย
อ๋อแก้แค้น
แก้แค้นผัวเธอที่มาจีบน้องฉันนะ
ไม่มีค่ะ
เออไม่มีไปเลยเดี๋ยวฉันมานะ
ไม่มี บอกเนื้อด้วยนะ
ฝากหัวใจดวงนี้เอาไว้ตรงที่ใจเจ้า เราจะได้ คู่กัน เมื่อพบหญิงในฝัน ที่พี่นั้นตามอยู่ หวังเป็นคู่เคียงหมอน ไม่เจอจางให้ห่างไกล หากว่าอาย ได้กอดนอนที่พูดจริงวิงวอนอยากจะนอนเคียงกาย
เมื่อได้ฟัง วา จากสาวบ้านนาคิดหนักกลัวจะเป็นรัก โลเล พวกพระเอกลิเกชอบใช้เล่ห์ความหล่อคิดแล้วแอมก็ ใจหาย อย่าให้ ใจ ต้องตรอมตม กลัวหลอกชม คมปากชายหากพูดจริงจากใจ แอมจะไม่ จากลา
ให้สัญญา ต่อหน้า เวที
ตายเปล่า
พระเอกคนนี้ไม่มีนี่นา พี่ขอหอมแก้มน้องแอม ปริญญา สาวบ้านนาของพี่
ขอ แค่เพียงหยิบเงินไม่มีวัน หมุนมอง
จะเป็นคู่รำร้องขอมีน้องเคียงข้างรวมกันสร้างศักดิ์ศรี
อย่าหลอกลวงให้ห่วงใย จะเชื่อใจ ได้กี่ปี
ถ้า รักกับพี่ หนุ่มราชบุรี จริงใจ
จริงใจหรือเปล่า ขอห้าร้อยดิ ได้ไหม
ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวให้หลังลง
ไปนะ
เอาเลยเลไลเชื่อพี่เอาเลย
มองตาแล้วเข้าราไว้ วัน
มองตาแล้วทำให้หวั่นหัวใจ
เจอเธอพี่นั้นก็อยากชิดไกล
ไม่ได้อย่ามาใกล้ชิดกัน
เอวกลมของนวลนงงามยิ่ง
หอมแบนกลัวจริงถ้าพี่มาชิงสัมพันธ์
กลัวทำไมว่าพี่เป็นชายรักมัน
รักกันไม่นานก็ คลาย
เดือนยังอยู่คู่ดาวน้องสาวจะอยู่คู่ใคร
มาห่วงน้องทำไม ผู้ชายมากมา
ไม่รู้ว่าพี่เรไรหายไปไหน
ย
มองตาแล้วเข้าราร้อนเผา
ไปไหนกัน
เจอสาวในตะวาวเยอะมันกลัวทำไมว่าพี่เป็นชายรักมัน
แหมพี่เลไลไม่ได้การแล้วต้องไปตามพี่ชายพี่เสือสงคราม
ไม่มีวันรักกันหรอกพ่อคุณ
ไปเร็วพี่ มีอะไร เกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องอะไรพี่อยากรู้ใช่ไหมดูซะให้เต็มตา เลไล
เดือนยังอยู่คู่ ดาว
อดไม่ได้พี่
สาวจะอยู่คู่ใคร
มาห่วงน้องทำไม
ไม่ได้แล้วพี่
ผู้ชายมากมาย
ยอมไม่ได้นะพี่ยอมไม่ได้
น้องรังเกียจพี่จนใช่ไหมคนดี
อย่า
โอ้โหดูดิ
มาพูดอย่างนี้
ดูนี่ จับทางกันด้วย
คน มีนั้นไม่สำคัญ
มองตาแล้วเข้าราร้อนเผา
จะสาวในตะวันยังมัน
กลัวทำไมว่าพี่เป็นชายรักมัน
ไม่มีวันรักกันหรอกพ่อ
โอ้โหดูสิต้องมีวันรักกัน สิแม่ คุณ
มันเล่นเสียงด้วยพี่
แล้วอะไร
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้โอ้โหดูดิดูดูมันทำไทย
เอ้ยเอ้ยเห็นน้องแอมปริญญาเห็นแล้วก็พามันไส้มันไส้
ใช่ทำไม
เห็นน้องแอมปริญญาเห็นแล้วก็พามันไส้มันไส้เธอมาหลงผัวเด็กหรือแม่นางเอกหลายใจ
อย่าไปยอม อย่าไปยอมนะคะ
ยอมไม่ได้ ไอ้ดำนี่มันเป็นใคร
เอ้ยเอ้ยนี่เมียมึงใครไปดึงเอามามาฉุดมาค้าเฉยไว้เฉยไว้
ปากดีซะด้วย
เมียมึงนี่ใครไปดึงเอามามาฉุดมาค้าเฉยไว้เฉยไว้นี่เป็นผัวหรือพ่อไม่นานก็แก่ตาย
โอ้โห
มันว่า
เชื่อพี่อย่าไปรักมัน
เอาเลย มากี้นะมึง
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
โชว์ไปเลยเต็มที่เลยนะ
มึงต้องเจอกู
หัวหมาน่ะ
เออเหตุไรชะไหนนี่ เหตุไรคนดีถึงมีผัวใหม่
มา
เหตุไรชะไหนนี่
ด่ามัน ด่ามัน
เหตุไรคนดีจึงมีผัวใหม่หรือพี่นกไม่ตรงสเปคหรือของเขาเล็กเกินไป
เฮ้ยไปดูถูกเขา
รู้ได้ไงเนี่ย
มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย เอาสู้เขา
เยอะ ก็เพราะพี่แกแย่จัดยิ่งนพรัตน์จะไม่ไหวไม่ไหว
แน่
ก็เพราะว่าแกแย่จัดเพราะนพรัตน์ไม่ไหวไม่ไหวแค่ลูกๆคำคำอีกหน่อยก็ปั๊มหัวใจ
โอ้โห ดู มีอะไร
เดี๋ยวต้องเรียก ambulance มานะ ฉีดยาเบาหวานยังไม่รู้
เออ บอกน้องไอ้ฟังให้ชัดๆพี่นพรัตน์ยกให้ยกให้ บอกน้องไอ้ฟังให้ชัดๆพี่นพรัตน์ยกให้ยก
ไม่มีแรง
เธอทั้งดำทั้งอ้วนเป็นผักกระอวนหัวใจ
โอ้โห
ยังไงแล้วยังไงแล้ว